สวัสดีค่ะ เธอถูกสร้างมาเพื่อฉัน ฉันถูกสร้างมาเพื่อเธอ เราถูกสร้างมาเพื่อกันใช่ไหม เธอช่วยยืนยันให้ฉันมั่นใจ ว่ารักจากเธอ หนึ่งคำว่ารักจากฉัน หนึ่งคำว่ารักที่เราให้กันกำหนดมาใช่ไหมให้เราสองคนเอา เชียงรายส่งเสียงหน่อยแล้ว รู้ไหม ยังมีอีกหลายคนตามหารักแท้กันอยู่เลย มันมีอีกเดือนบอกวันและเวลาจะเจอเมื่อไร จะเจอเมื่อไร รู้ไหม ต้องมีอีกหลายคนได้เจอรักแท้ตลอดไป เป็นเรื่องบังเอิญหรือฟ้านั้นตั้งใจกำหนดให้เจอ ฉันโชคดีแค่ไหน ที่ฉันได้เป็นอีกครึ่งหัวใจของเธอ เราก็เป็นรักแท้ต่อกัน มีเธอและฉัน อ้าวเธอถูกสร้างมาเพื่อฉัน ฉันถูกสร้างมาเพื่อเธอ เราถูกสร้างมาเพื่อกันใช่ไหม เธอช่วยยืนยันให้ฉันมั่นใจ ว่ารักจากเธอ ว่ารักจากฉัน ว่ารักที่เราให้กันกำหนดมาใช่ไหมให้เราสองคน รู้ไหม กับคนที่รู้ใจไม่เห็น มากมาย เหมือนฉันกับเธอสบตาก็รู้ใจว่าคิดฉันไร ฉันโชคดีแค่ไหน ที่ฉันได้เป็นอีกครึ่งหัวใจของเธอ แต่ก็เป็นรักแท้ต่อกั บอกเป็นรักแท้ต่อกันเธอและฉัน อ้าวว่าเธอถูกสร้างมาด้วยฉัน ฉันถูกสร้างมาด้วยเธอ เราถูกสร้างมาเพื่อกันใช่ไหม เธอช่วยยืนยันให้ฉันมั่นใจ ว่ารักที่เธอ ว่ารักที่ฉัน ว่ารักที่เราให้กันกำหนดมาใช่ไหมให้เราสองคน โอ้ ขอเสียงกรี๊ดฝั่งซ้ายหน่อยแล้ว ฝั่งขวาจ้า ฉันโชคดีแค่ไหน ที่ฉันได้เป็นอีกครึ่งหัวใจของเธอ เราก็เป็นรักแท้ต่อกัน มีเธอและฉัน โอ้ เธอถูกสร้างมาเพื่อฉัน ฉันถูกสร้างมาเพื่อเธอ เราถูกสร้างมาเพื่อกันใช่ไหม เธอช่วยยืนยันให้ฉันมั่นใจ คำว่ารักจากเธอ คำว่ารักจากฉัน คำว่ารักที่เราให้กันกำหนดมาใช่ไหมให้เราสองคน โอ้
อ่ะรอบนี้ขอเสียงคนคิดถึงนิวจิ๋วหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีชาวเชียงรายนะคะ ทำไมใครที่เคยผ่านก็เป็นเพียงคนที่เดินผ่านก็เพราะว่าฉันไม่ดีฉันไม่ดี ทำไมใจที่ให้ไปทุ่มเทยังไงก็เสียใจไม่ว่าทำยังไงก็เจ็บช้ำทุกทีได้แต่สงสัย คำถามในใจมากมายก็ถามว่าเพราะอะไรแต่คำถามที่ในหัวใจถูกเฉลยทุกคำข้างในเมื่อวันที่เธอมายืนอยู่ตรงนี้
ขอฟังหน่อยแล้ว
หมดคำถาม เข้าใจแล้วว่าน้ำตาและทุกอย่างที่ต้องเจอแค่เป็นเส้นทางที่พาให้ฉันได้พบเจอกับรักที่เป็น คงจะจริงที่ใครบอกไว้วันดีๆจะมีความหมายหากวันร้ายๆได้พ้นผ่านอ๋อยิ่งเคยช้ำใจเท่าไรรู้ว่าเธอไม่แค่ไหนและจะรักรักเธอให้นานได้แต่สงสัยว่า คำถามในใจมากมายก็ถามว่าเพราะอะไร แต่คำถามในหัวใจ เมื่อวันที่เธอมายืนอยู่ตรงนี้ อีกทีนะหมดคำถามที่มันคาหัวใจตั้งแต่วันนั้นหมดคำถามในเวลาที่ฉันได้รักเธอ เข้าใจแล้วว่าน้ำตาและทุกอย่างที่ต้องเจอแค่เป็นเส้นทางที่พาให้ฉันได้พบเจอ กับรักที่เป็นของจริงการรอคอยที่แสนยาวนานการเดินทางที่แสนยาวไกลเจ็บช้ำอาจเดียวดายที่รอวันนี้ที่มีเธอแค่เธอเท่านั้น หมดคำถามที่มันคาหัวใจ หมดคำถามในเวลาที่ฉันได้รักเธอฉันได้รักเธอเข้าใจแล้วว่าน้ำตาและทุกอย่างที่ต้องเจอแค่เป็นเส้นทางที่พาให้ฉันได้พบเจอ กับรักที่เป็นของจริง
แขนสั้น
นานา
คิดว่าเสียงกรี๊ดเบาไปนะคะ ขอดังกว่านี้ได้ไหมคะ
เออ
หุย
ฮะ โอ้ยงานดีอ่ะเชียงรายงานดีดี
เธอ
คะ
คนที่นี่หุยแรงมากจ้ะ
ว้าย
ดีดีอ่ะ
จ้า
จ้ะ
ต้องขอสวัสดีกับชาวเชียงราย
เสียงขึ้นจมูกขนาดนี้ดิฉันว่า
สวัสดีเจ้า
โอเค
จะอี้บอ
ได้
วันนี้เราจะมาฮ้องเพลงกับเมืองกัน
ถามแตะ
ได้กะ <laughs> สวัสดีชาวเชียงรายนะคะ วันนี้เราจะมามีอยู่สองภาษานะคะ ภาษาภาคกลางนะคะ
ค่ะ
คุณจิ๋วจะนำนะคะ
ค่ะดิฉันรับสองโหมด
อันนี้ translate นะคะ เป็นคำเมืองค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณเอาจริงใช่ไหมคะ
ไม่เอา <laughs> เดี๋ยวงง เดี๋ยวงง เป็นแฟนจ๋า ใครเคยเจอนิวจิ๋วที่เชียงรายเราบ้างเอ่ย นะ
เยอะมากค่ะ เยอะมากนับสิบคนนะคะ
ค่ะ
ที่เหลือเจอกันครั้งแรกนะคะ
อ่าเราต้องมีประสบการณ์ร่วมดีๆ
โอเค
ในครั้งแรกครั้งนี้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ประสบการณ์ครั้งแรกในการร้องบนสนามหญ้า
ใช่ค่ะ
ฉันพูดเลยว่าสเต็ปการเต้นกลัวมาก เธอ
<laughs>
จิกหญ้า
เออ
แต่ว่าวันนี้ทีมงานเขามี
เป็นแบบว่าดอกมงดอกไม้ดูสิคะดูชุดเรามาเต็มขนาดนี้
ค่ะ ชุดดีไหมคะทุกคน ดีมาก
สปอย
ไม่มีไม่ถามเขาแล้วว่าดีไหมไง เขาก็ต้องตอบว่าดี
เออ
อ่า
ถามว่าสวยไหมต้องตอบว่า เออหันก็ <laughs> เห็นไหม
แต่อีเออ
ดีค่ะดีค่ะ
ค่ะฉันไม่ร้องเพลงแล้วล่ะ
เออคุยกันจนจบชั่วโมงนะคะ
ให้เขาชมเราดีกว่า
ไม่วันนี้มาร้องเพลง หยิบเอาเพลงเก่าๆใหม่ๆมาให้ฟังนะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าทุกคนเป็นเป็นแฟนเพลงนิวจิ๋วอยู่แล้วด้วย
ใช่ เงียบเลยค่ะ คำถามมันรุนแรงมากไปเหรอคะ ไม่นะ ไหนขอเสียง เอฟ ซี ของนิวจิ๋วหน่อยได้ไหมคะ
ล้นหลามค่ะล้นหลาม
ฟังจากเสียงกรี๊ดพูดเลยว่าอายุ
ค่ะ
สิบห้า
อ่า
เสียงกรี๊ดละอ่อนมากเยอะ
และสิบห้าในที่นี้มีผู้ชายกรี๊ดให้เราด้วยใช่ไหมคะ
เธอ อย่าอย่าชี้นำไม่เอาไม่เอา
โอเค โอเค
ให้มันเป็นบรรยากาศที่มันมาเองจ้ะ
ได้ได้
นะ แต่เชื่อว่าวันนี้นะคะ เราตั้งใจเอาเพลงมาฝากทุกคนแล้วก็อยากได้ยินทุกคนร้องกับนิวจิ๋วนะ ฝนไม่ตกอีกแล้วนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่เหงาอีกแล้ว ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
จำเพลงนี้ได้หรือเปล่าเอ่ย แล้วฉันจะช่วยอะไรจะช่วยยังไงนะเธอ เพราะเขาไม่ว่างมาเจอเธอเลยต้องโทรมาหา เธอมองว่าฉันจำเป็นเมื่อเขาไม่ว่างมาสบตา เธอจะหวังให้คนอย่างฉัน ช่วยเธอยังไง
ช่วยบอกที
ว่าอย่าเอา ว่าเธอคิด อยากเจอกับเขาก็โทรหาเขาเลยดีกว่าไหม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉันไม่ได้มีงานคลายความเหงาใคร No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่จะโทร ผิดเบอร์ เห็นฉันว่ามีตัวตนเมื่อไม่มีคนข้างกาย เห็นฉันเป็นตัวอะไรที่มีให้เธอแก้เหงา ฟังเธอพูดพร่ำบรรยายความคิดที่เธอมีต่อเขา เธอจะหวังให้คนอย่างฉัน อยู่ฟังทำไม อย่าเอาความเหงาลงที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าเธอคิดถึงใคร อยากเจอกับเขาก็โทรหาเขาเลยดีกว่าไหม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉันไม่ได้มีงานคลายความเหงาใคร No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่จะโทรผิดเบอร์
เอาไปฝั่งโน้นบ้างดีกว่า ใครเหงาบ้างอ่ะ
ช่วยร้องหน่อย
อ่ะช่วยร้องอีกทีนะคะฝั่งนี้นะคะทุกคนค่ะ One
อย่าเอาความ อย่ามาบอกฉัน อยากเจอกับเขาก็โทรหาเขาดีกว่าไหม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน ที่ฉัน No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่โทรผิดเบอร์ Oh, No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่จะโทร ปิดเบอร์ No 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 ยืนยันไปกี่ร้อยคำ เคยจำได้ไหมเธอ ว่ายังคงมีแต่เธอ เหมือนเก่า เคยฟังกันบ้างไหมเธอ ความจริงของเรื่องราวที่เธอระแวงว่าใจ ฉันเปลี่ยนเมื่อที่เธอกล่าวหา ว่ามีคนอื่นไม่ต้องตอบซ้ำๆเรื่องเดิมๆถ้าไม่ฟังจะถามทำไม ไม่ไว้ใจ เมื่อเธอมี เมื่อไม่ฟังจะถามทำไม ไม่เชื่อใจอย่าขอดีกว่ายิ่งคุยกันยิ่งเจ็บยิ่งล้า พอจะพอได้ไหม No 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 oh no oh no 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 oh no พยายามอธิบายไม่เคยจะสนใคร ไม่มีอะไรที่เธอ ต้องห่วง เธอยังคงไม่รับฟัง ไม่เคยคิดทบทวนจะผิดกันไปอย่างเดิมทุกที ก็เพื่อที่เธอกล่าวหา ว่ามีคนอื่นไม่ต้องตอบซ้ำๆเรื่องเดิมๆถ้าไม่ฟังจะถามทำไม ไม่ไว้ใจจะขอทำไม เมื่อเธอมีคำตอบอยู่แล้วให้ฉันทำไง เมื่อไม่ฟังจะถามทำไม ไม่เชื่อใจอย่าขอดีกว่า คุยกันเจ็บยิ่งล้า พอจะพอ ได้ไหม No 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 ช่วยร้องอีกทีหนึ่งนะมาดังๆเลย ถ้าไม่ฟังจะถาม ไม่ไว้ใจ ก็จะมีคำตอบอยู่แล้วให้ฉันทำไง ฟังจะถามทำไม ไม่เชื่อใจอย่าคบดีกว่า ยิ่งเจ็บ ยิ่งพอได้ไหม
ขอเสียงให้ตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
เย้
เพราะจริงๆค่ะ
บอกเลยด้านหน้านี่คือ แฟนคลับตัวยงเลยอะค่ะ
ค่ะ เราพูดเลยว่าใครที่ร้องเพลงนิวจิ๋วได้เนี่ยจะสวยมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ่า เป็นคำอวยพรใช่ไหมคะ
จริง ฝั่งซ้ายนะคะ ร้องกับนิวจิ๋วมี no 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 เธอ happy มาก
เขาเรียกว่า
ดีมาก
นักร้องชอบ
ขอชมจุดนี้เลย
ค่ะ
ดังนั้น inner เริ่มมานะคะ ประทับใจมาก เราเป็นตัวของตัวเองเร็วมาก
ค่ะ
ซึ่งดีแล้วค่ะ
เพราะเพราะบอกว่ารอนานแล้ว
ฮะ
ใช่ไหม
รอนานแล้ว
ฮะทุกคนน่ะรอนานแล้วค่ะ
ฮะ โอเค ค่ะ
ก็เลยอยากจะร้องเพลงกับนิวจิ๋วได้เต็มที่
โอเค อัดอั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออ
มีใน ไอ จี ด้วยนะ บอกว่าอยากจะมาแต่คงไม่ได้มาดูพี่แน่ๆเลย
ค่ะ
บอกเอ๊ะ แล้วน้องทำไมไม่มาล่ะคะ มาสิแล้วจะเจอพี่
ใช่ค่ะ
น้องบอกว่าน้องไม่มา อ้าว งงเลยอ่ะ
ก็เจอกันในไอจีแล้วกัน
มาในไอจี <laughs> ปากเบรมเลยนะ ไม่ไม่ยอมมา เราตั้งใจมาเจอทุกคนนะคะ ดังนั้นเราอยากจะให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ร้องเพลงกับนิวจิ๋วนะคะ
ค่ะ
มีอยู่เพลงเพลงหนึ่งเหมาะกับวันนี้มาก ถ้าทุกคนไม่รักไม่อยู่รอนิวจิ๋วคงจะไม่เห็นคนเยอะขนาดนี้นะคะ
ใช่แล้ว
มาร้องกับนิวจิ๋วดีกว่า ส่งเสียงความรักให้พวกเราหน่อยนะคะหนึ่งฮุกนะคะมา
พร้อมๆกันค่ะ one
one two three
two three let's go
go
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้อง ไม่รักไม่ต้องมาห่วง ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นว่า ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาทำสบายได้ไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอ
ปวดใจ
มันได้ไหมสักทีพร้อมกัน
เอาว่า
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ด้านหลังด้วยนะคะ ช่วยกันร้องด้วย อยากแค่ไหนที่ต้องลบเธอจากสมอง ความทรงจำข้างในมันเอาแต่ฟ้องขุดเรื่องราวของเธอขึ้นมาวนเวียนเรื่อยไป ซ้ำๆยิ่งเธอยิ่งใกล้กันก็ยิ่งไม่ง่ายเข้าใจไหมว่าคนที่ถูกทิ้งไป ยังต้องมีแผลใจคอยดูแล ช่วยร้องด้วยค่ะ ฉันนั้นพยายามจะเตือน แต่เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่จะยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้อง ดังๆไม่รักไม่ต้องมาห่วง ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ปวดใจหยุดได้ไหมสักที เธอไม่รักก็ปล่อย กันไป เธอยังส่งข้อความเดิมๆเข้ามา ใครต่อใครก็พูดว่าเธอฝากถามอยู่คนเดียวได้ไหมมันไม่มีเธอมันอย่างวันนั้น ไม่ว่าสุดท้ายเธอต้องการอะไร อยากให้เธอได้รู้ได้รับเอาไว้นั่นแหละคือที่ฉันไม่เคยต้องการ อีกทีนึงค่ะ ฉันนั้นพยายามจะเตือน แต่เธอก็